สวัสดีครับอยู่กับผมเซลเอนะผมจากช่อง เอ สเตตัส นะครับวันนี้ผมก็อยู่ที่งาน FAST Auto Show นะครับผมที่ไบเทคบางนาวันนี้ผมจะพามาติดตามรับชมเป็นตัว TRITON นะครับ สี่คูณสี่ เกียร์ออโต้ตัวท็อปสุดนั่นเองนะครับ มีการตกแต่งพิเศษจากมิตซูบิชิมอเตอร์นะครับที่เอามาโชว์แบบนี้นะครับ ฝากระโปรงนะครับผม เรียกว่าคาร์บอนแท้นะครับผมดีไซน์แบบสายซิ่งเลยนะครับสปอร์ตยิ่งขึ้นเลยนะครับผมยังมีการ wrap นะครับผมสติ๊กเกอร์ค่าสีส้มด้านหน้าตัดกับสีดำนะครับตัวนี้เลยเห็นไหมครับว่ามันดูสปอร์ตดูมิติดูคมยิ่งขึ้นนะครับ ดีไซน์ออกมาถือว่าลงตัวใช้ได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวเส้นด้านล่างก็ตัดด้วยเส้นสีส้มแบบนี้ครับ ให้ดูมีมิติยิ่งขึ้นนะครับตัดด้วยด้านล่างเป็นสีขาวปล่อยไปเลยนะครับ นี่นะครับตัวคิ้วไดนามิกนะครับก็หุ้มเป็นสีดำนะครับทั้งสองฝั่งตัวนี้เคยเป็นสีโครเมียมนะครับก็ทำให้เป็นสีดำให้มันตัดกันมากยิ่งขึ้นนะครับ ดูมีมีมิตินะครับดูคมนะครับดูสปอร์ตยิ่งขึ้นเลยนะครับผมเป็นการตกแต่งที่ผมบอกว่ามันดูแบบสปอร์ตนะครับดูคม มากๆเลยนะครับนี่นะครับ สติ๊กเกอร์สีส้มตัดที่ฝากระโปรงนะครับผมกับตัวข้างรถนะครับดูดีไซน์ก็ดูว่าผสมผสานแล้วเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับแนวสายซิ่งและสายออฟโรดควบคู่กันไปนะครับ ก็จะมีแบรนด์ยี่ห้อต่างๆของร้านตกแต่งครับก็มีหลายร้านครับที่แต่งตัวนี้ มาโชว์นะครับผมคิ้วล้อขนาดหกนิ้วแบบมีหมุดอันนี้ก็เป็นของมิซูบิชิมอเตอร์เองนะครับผม แม็กยางครับขนาดสองหกห้านะครับห้าสิบ อาร์ ยี่สิบนะครับผมแม็กสีดำล้วนนะครับตัวนี้นะครับชอบลายไหนแบบไหนมาคุยกันได้นะครับผมนี่นะครับก็ได้ความสปอร์ตนะครับ แล้วก็ได้แบบแนวออฟโรดแบบลุยๆพร้อมในคันเดียวกันเลยนะครับ หุ้มสติกเกอร์รอบคันแบบนี้นะครับก็จะช่วยกันเศษหินเศษอะไรต่างๆครับที่จะกระเทาะสีรถได้ด้วยนะครับ ต้องการสีแนวไหนสไตล์ไหนก็มาคุยกันได้นะครับผมจะเป็นฝาประตูดำนะครับผมท้ายดำนี่ก็เดี๋ยวมาเจรจามาพูดคุยกันได้นะครับผมว่าจะเป็นติดตั้งแหลกหลังคานะครับผมเวลาเราไปท่องเที่ยวก็สามารถบรรทุกของได้เพิ่มเติมนะครับตัวนี้ก็เพิ่มเติมพื้นที่ บรรจุของบรรทุกของเพิ่มเติมมาเลยนะครับ ภายในนะครับผมที่ตกแต่งมาครับ นี่นะครับก็จะเป็นพวงมาลัยนะครับที่เปลี่ยนมาเรียบร้อยนะครับแล้วก็เบาะนะครับผมสายซิ่งนะครับคู่หน้าแบบนี้นะครับ ชอบสีไหนนะครับสไตล์ไหนมาดูกันเลยครับผมนี่นะครับก็สามารถแวะมาชมได้ครับที่ไบเทคบางนานะครับผม ก็งานเริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดนะครับผมจนถึงวันที่หนึ่งนะครับ แวะมาชมกันได้เลยนะครับ นี่ก็จะพามาชมแบบว่าเป็นแนวทางในการตกแต่งครับสำหรับท่านที่ออกรถไปแล้วหรือว่าอยากแต่งแบบนี้พร้อมออกรถใหม่ป้ายแดงก็เดี๋ยวมาคุยกับ เอ ได้นะครับผมผมจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้ใต้คลิปเลยนะครับ ก็วันนี้เพียงแค่จะพามาชมนะครับผมความสวยงามนะผมว่าใครชอบแนวนี้บ้างครับแนวผสมผสานแบบนี้นะครับ หรือว่าต้องการแม็กใหญ่กว่านี้เล็กกว่านี้นะครับต้องการยางหนาก็เดี๋ยวมาคุยกันเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับก็หุ้มเป็นสีส้มนะครับ แล้วก็จะมีการหุ้มนะครับผมมือดึงฝาท้ายนะครับผมตัวนี้ก็เคยเป็นสีโครเมียมนะครับก็หุ้มเป็นสีดำเงาออกมานะครับก็ได้ความสปอร์ตนะครับ ดูมีดีไซน์นะครับที่แตกต่างออกไปนะครับ ให้มันมีมิตินะครับน่าชมน่าดูมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่เลยนะครับสวยงามจริงๆครับตัวนี้นะครับ ถ้าชอบยังไงก็เดี๋ยวมาคุยกันได้นะผมหลังไมค์เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูดีก่อนว่า คันนี้นะครับมีตกแต่งอะไรเพิ่มเติมไปบ้างก็จะมีตารางให้นี่ครับผมติดอยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับ มันจะเป็นล้อแม็กนะครับผมยางครับท่อไอเสียนะครับฝากระโปรงหน้าโช้คอัพพวงมาลัยครับผมลายสติ๊กเกอร์นะครับก็จะมีชื่อร้านชื่ออะไรต่างๆเนี่ย ติดระบุให้แบบนี้นะครับก็ถ้าสนใจไงเดี๋ยวผมจะส่งให้ส่วนตัวสามารถทักไลน์มาคุยกันได้นะครับผมแต่เรื่องรายละเอียดราคานะผมก็ยังไม่ทราบนะครับผมเพราะว่าทางมอเตอร์นั้นได้ตกแต่งมาแบบนี้จอดโชว์เลยนะครับผมก็พยายามจะเช็คให้นะครับคร่าวๆบางชิ้นนะครับ ก็โอเคนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมทุกท่านนะครับคอยคอยติดตามรับชมผมมาโดยตลอดนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับชื่นชอบนะครับผมช่วยกดไลค์นะครับผมกดแชร์กด Subscribe หรือว่ากดติดตามไว้ให้ช่อง เอ สเตตัส ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงใจให้ผมได้ทำคลิปออกมาแบบนี้อย่างต่อเนื่องนะครับผมช่วงนี้ก็จะค่อนข้างมีคลิปออกมาน้อยหน่อยก็ต้องขออภัยนะครับผม เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดตรงนี้ครับก็ทำให้เราเนี่ยมียอดขายแล้วก็ยอดผลิตรถออกมาน้อยครับก็ รถที่จะมาทำคลิปเนี่ยค่อนข้างจะน้อยนะเพราะผมเองส่วนมากจะเน้นทำคลิป ที่รถตัวเองเป็นคนแต่งเท่านั้นนะครับ จะไม่รีวิวจากรถของคนอื่นนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับโอเคนะครับยังไงก็ต้องขอบคุณครับเอาไว้เจอในคลิปหน้าดีกว่าครับผมก็อย่าลืมครับช่วยกดติดตามมาด้วยนะผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ท่านจะไม่พลาดข่าวสารในการตกแต่งในการรีวิวรถสวยๆแบบนี้นะครับผมวันนี้เอก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ